ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่14ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก998 919ครับส่วนเลขล่างก็ออก89เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีแต่8กับ9พี่น้องสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเนาะเก้ามาหลาย นะครับ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับงวดวันจันทร์ที่14ตุลาคม2567ลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ0เน้นที่6พี่น้อง6กับบ่มา0กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุดเบิดจับคู่กะหลุดเนาะพี่น้อง ครับ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับเนาะกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธ16ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 3 กับ 4ครับ3 กับ 4เน้นที่ 4พี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ3 3 8 3 9 3 0 3 1นะพี่น้องเด้อโอ้หมงามเนาะ ครับ38 39 30 31นะครับ48 49 40 41นะครับ ครับปูเน้นที่4เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลัก3มาเก่าได้พี่น้องเนาะ38 39นะครับ ครับ เอามักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลัก3ก็งามนะพี่น้องเด้อ38 39 30 31เนาะพี่น้องเนาะ เอาขออวยพรพี่น้อง คอยเข่าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ นำมาไกลๆนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งปูบนทรงใหม่ ครับลาวพัฒนา 16 ตุลาคม 67 บนล่าง 3 กับ 4 เน้นที่ 4 ครับ 38 39 30 31 48 49 40 41 ครับปู่โคราชสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้พี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับจะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มเน้นย้ำอยู่ตลอดอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับเอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม